สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Biker Revolution วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับตำนานแห่งความหรูหราและเทคโนโลยีบนสองล้อรุ่นล่าสุดจาก Honda กับเจ้า สองพันยี่สิบหก Honda Goldwing จี ซี ที ที่ถูกพัฒนาให้เหนือชั้นกว่าเดิมในทุกมิติ ทั้งสมรรถนะการขับขี่และความสะดวกสบายขั้นสุดที่ไม่มีใครเทียบได้ รถมอเตอร์ไซค์รุ่นนี้ถือเป็นสัญลักษณ์ของการเดินทางระดับพรีเมียม ที่รวมเอาความแข็งแกร่งความสง่างามและความล้ำสมัยไว้ในคันเดียว Honda ได้ออกแบบ Goldwing จี ซี ที ให้เป็นยานพาหนะที่ไม่ใช่แค่สำหรับขับ แต่เพื่อสัมผัสชีวิตบนถนนอย่างแท้จริง เครื่องยนต์ใหม่นี้ยังคงใช้ขุมพลังแบบ หก สูบเรียงขนาด หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม ซีซี ที่ให้พลังขับเคลื่อนมหาศาลและเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ แต่ครั้งนี้มีการปรับจูนใหม่ให้ตอบสนองไวกว่าเดิม ระบบเกียร์ ดี ซี ที เจ็ด สปีดได้รับการพัฒนาให้เปลี่ยนเกียร์ได้ราบรื่นยิ่งขึ้น โดยเฉพาะเมื่อขับในโหมดทัวริงหรือสปอร์ต สิ่งที่น่าทึ่งคือระบบ จี ซี ที Goldwing Control Technology ที่รวมทุกฟังก์ชันอัจฉริยะเข้าไว้ด้วยกัน ตั้งแต่ระบบช่วยทรงตัว ระบบช่วยออกตัวบนทางลาด ระบบเบรก เอ บี เอส แบบคำนวณแรงกดแยกอิสระไปจนถึงระบบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบใหม่ที่ปรับตามสภาพถนนได้อย่างแม่นยำ ภายในห้องโดยสารหรือที่นั่งผู้ขับขี่และผู้ซ้อน Honda ได้ใส่ใจในทุกรายละเอียด ตั้งแต่เบาะหนังแท้ที่มีระบบทำความร้อน ที่พักแขนปรับได้ ระบบเสียงรอบทิศทางแบบใหม่จาก Bose รวมถึงหน้าจอ ที เอฟ ที ขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วที่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto อย่างเต็มรูปแบบ นอกจากนี้ Goldwing จี ซี ที ยังมาพร้อมระบบ Smart Navigation เอ ไอ ที่สามารถเรียนรู้เส้นทางประจำของผู้ขับขี่ และแนะนำเส้นทางใหม่แบบเรียลไทม์ พร้อมแจ้งเตือนจราจรและสภาพอากาศได้ทันทีผ่านการเชื่อมต่อดาวเทียม การออกแบบภายนอกนั้นได้รับแรงบันดาลใจจากเครื่องบินเจ็ต ด้วยเส้นสายที่เฉียบคมสอดรับกับไฟหน้าแบบเลดเต็มระบบและไฟ ดี อาร์ แอล ที่เปล่งประกายราวกับอัญมณีในยามค่ำคืน ตัวถังผลิตจากวัสดุน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงสูง ทำให้ควบคุมง่ายขึ้นแม้ในความเร็วสูง ระบบกันสะเทือนหน้าแบบ Double Wishbone ช่วยให้การเข้าโค้งมั่นคงมากขึ้น และลดแรงสั่นสะเทือนจากพื้นถนน ทำให้ทุกการขับขี่รู้สึกเรียบเนียนและสบายอย่างที่สุด ไม่ว่าจะเป็นทางไกลหรือในเมือง ในส่วนของเทคโนโลยีด้านความปลอดภัย Goldwing จี ซี ที ยังมาพร้อมระบบตรวจจับมุมอับสายตา ระบบแจ้งเตือนเมื่อมีรถเข้าใกล้ และกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้ผู้ขับขี่มองเห็นได้รอบคัน เพิ่มความมั่นใจในทุกการเดินทาง พูดถึงความสะดวกสบายในการเดินทาง รุ่นนี้ยังติดตั้งกล่องเก็บสัมภาระขนาดใหญ่ สาม ใบที่เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า และสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนเพื่อเช็คสถานะหรือเปิดปิดได้จากระยะไกล นอกจากนี้ยังมีระบบบล็อกนิรภัยแบบ smart key ที่เพิ่มความปลอดภัยอีกขั้น เสียงเครื่องยนต์ของ Goldwing จี ซี ที ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นเสียงทุ้มลึกที่เป็นเอกลักษณ์ของเครื่องยนต์ หก สูบทำให้ผู้ขับรู้สึกถึงพลังและความมั่นใจในทุกครั้งที่บิดคันเร่ง เสียงนั้นไม่ใช่แค่พลังแต่คือสัญลักษณ์แห่งศักดิ์ศรีของ Goldwing เมื่อพูดถึงราคาคาดการณ์ Honda น่าจะตั้งราคาไว้ในระดับพรีเมียมเช่นเคย แต่เมื่อเทียบกับเทคโนโลยีที่ได้รับ ความสบายที่เหนือชั้นและสมรรถนะที่ไม่มีใครเทียบได้ บอกได้เลยว่าคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์สำหรับคนที่รักการเดินทางอย่างแท้จริง และสิ่งที่ทำให้ Goldwing จี ซี ที สองพันยี่สิบหก แตกต่างคือ จิตวิญญาณของการเดินทาง ที่ Honda ใส่ไว้ในทุกองค์ประกอบ มันไม่ใช่แค่การขับขี่แต่มันคือการสร้างประสบการณ์การใช้ชีวิตและการเป็นอิสระบนท้องถนน ไม่ว่าคุณจะมุ่งหน้าไปที่ไหนเมืองภูเขาหรือทะเล Goldwing จี ซี ที จะพาคุณไปถึงจุดหมายด้วยความหรูหราและสบายในระดับที่ไม่มีใครเทียบได้ สุดท้ายนี้สำหรับใครที่รักมอเตอร์ไซค์ใหญ่ที่รวมทั้งเทคโนโลยี ความหรูหราและจิตวิญญาณแห่งการเดินทาง สองพันยี่สิบหก Honda Goldwing จี ซี ที คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบที่สุด ขอบคุณที่รับชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตามช่อง Biker Revolution เพื่อไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวของวงการบิ๊กไบค์จากทั่วโลก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ